วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นางประภาศรีบุญวิเศษ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่หนึ่ง ในฐานะประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนนทบุรี เพื่อติดตามการดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของจังหวัดนนทบุรี ซึ่งมีทั้งสิ้น ยี่สิบแปด โครงการ การประชุมดังกล่าวจะมีการมอบนโยบายอย่างไร มีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้าง เราไปรับฟังเสียงท่านผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่หนึ่งกันค่ะ
การดำเนินงานของคณะกรรมการกทจจังหวัดนนทบุรีนะคะวันนี้ก็ได้มีการปรึกษาหารือถึงวิธีการที่จะลงไปสอดส่องดูแลหรือให้คำปรึกษาแก่ส่วนราชการนะคะในการทำแผนงานโครงการเพื่อตอบสนองประโยชน์สุขของประชาชนในพื้นที่นะคะว่าเราจะไปดูในลักษณะไปแนะนำให้คำปรึกษาในการจัดทำโครงการว่าต้องเป็นไปตามมาตรฐานและรายละเอียดของโครงการเป็นไปตามเนื้องานที่กำหนดในในในโครงการที่ได้รับการอนุมัติมีการใช้จ่ายงบประมาณสอดคล้องตรงตามกับปริมาณที่ได้กำหนดไว้ในเงื่อนไขของสัญญานะคะแล้วก็ในส่วนของการลงไปสอดส่องในพื้นที่เนี่ยเราก็จะมีการติดตามสอดส่องในเรื่องของประชาชนในพื้นที่ด้วยว่าได้รับประโยชน์จากโครงการหรือไม่ นะคะแนวการทำงานของเราก็จะมีการแบ่งในส่วนของการดำเนินงานให้ท่านกทจที่อยู่ในพื้นที่เป็นผู้รับทราบข้อมูลนะคะแล้วก็ลงไปปฏิบัติจริงในพื้นที่เพราะว่าท่านผู้นี้จะเป็นผู้ที่อยู่กับพื้นที่อยู่แล้วก็จะรู้รู้สภาพความเป็นไปนะคะแล้วก็นำผลของการดำเนินการของภาครัฐที่ได้พบเห็นเนี่ยมาเสนอต่อที่ประชุมซึ่งทางที่ประชุมเราเมื่อเรามีกำหนดการที่จะลงไปคือเรามีการออกสอดส่องในพื้นที่จริงนะคะในระหว่างที่เขาดำเนินโครงการด้วยแล้วเราก็ให้นำผลของการสอดส่องเนี่ยมาพิจารณาร่วมกันเพื่อจะได้มีข้อสังเกตหรือข้อเสนอแนะกลับไปยังหน่วยงานเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขการดำเนินงานโครงการต่อไปนะคะนอกจากนี้เราก็เน้นย้ำในส่วนของการวางตัวของคณะกรรมการกทจว่าขอให้ทุกท่านเนี่ยมองในเรื่องของการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐอยู่บนความยุติธรรมนะคะไม่มีอคตินะคะทุกท่านเนี่ยมีเจตนารมณ์บริสุทธิ์ในการทำงานเพียงแต่ว่าในข้อเท็จจริงปัญหาหรือที่พบในพื้นที่ก็จะต้องรับฟังคำชี้แจงของหน่วยงานเขาก่อนว่าด้วยเหตุใดเขาจึงถึงมีเหตุผลในการทำงานอย่างนั้นแล้วเราถึงจะมาสรุปเพื่อให้ได้ข้อยุติเพื่อป้องกันการกล่าวหาร้องเรียนที่ผิดเพี้ยนไปจากข้อเท็จจริงเพราะในส่วนของคณะกรรมการของกทจเนี่ยนะคะก็ดำเนินการได้ได้ดีอยู่แล้วนะคะความใส่ใจความเอาใจใส่ในการดำเนินงานก็ก็เรียกว่าท่านมีจิตอาสาแล้วก็เสียสละในการทำงานนะคะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างของการ ลงไปสอดส่องในพื้นที่เพราะว่าบางโครงการก็ยังไม่ได้เริ่มดำเนินการในส่วนนี้ก็คงจะต้องดูในรายละเอียดของแต่ละโครงการอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คงจะมาดูว่าเมื่อหมดระยะเวลาของปีนี้เราคงมาดูเรื่องการจะมีการพัฒนาหรือปรับปรุงในแนวทางการดำเนินการของอย่างไรในปีต่อไปตอนนี้เราก็กำลังพัฒนาในเรื่องของการที่จะลงไปสอดส่องในพื้นที่ให้มากขึ้นนะคะหนึ่งโดยโดยตัวกทจเองคือเราจะเข้าไปร่วมในการประชุมของอำเภอต่างๆนะคะแล้วเราก็จะต้องมีแผนการประชาสัมพันธ์งานของกทจโดยเราจะมีทำเป็นแผนพับแล้วก็มีการทำออกสื่อทางวิทยุเพื่อประชาสัมพันธ์เพื่อแนะนำให้ประชาชนรู้ว่ากรรมการกทจคือใครแล้วก็มีบทบาทหน้าที่อย่างไรประชาชนสามารถใช้บริการหรือความช่วยเหลือจากคณะกรรมการกทจได้ช่องทางไหนบ้างอันนั้นก็เป็นอีกอีกแนวทางที่เราจะประชาสัมพันธ์อีกอันหนึ่งก็คือที่เรากำลังทำกันอยู่ตอนนี้ก็คือการจัดสร้างเครือข่ายกทจซึ่งในส่วนของเครือข่ายเนี่ยเราหวังว่าจะเป็นตัวเชื่อมต่อของข้อมูลในพื้นที่ผ่านมายังกทจของเราแล้วก็นำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการถ้าหากประชาชนมีมีเรื่องเดือดร้อนหรือมีปัญหาอย่างไรก็สามารถประสานงานผ่านเครือข่ายที่มีอยู่ในพื้นที่แล้วแจ้งความเดือดร้อนเนี่ยมายังคณะกรรมการเราเราก็จะได้มีการพิจารณาดำเนินการแล้วก็แจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้าไปดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องนั้นๆให้กับประชาชนค่ะอันนี้ก็เป็นช่องทางที่เราคิดว่าก็จะเป็นช่องทางที่จะทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานของกทจเราเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเครือข่ายเป็นสิ่งสำคัญเพราะเขาอยู่ติดกับพื้นที่ทางเราเนี่ยองค์คณะของกรรมการเราก็ไม่ได้มีจำนวนมากพอที่จะไปดูแลได้ทุกๆอำเภอทุกตำบลนะคะถ้ามีเหตุเดือดร้อนรำคาญในพื้นที่ใดอำเภอไหนก็ก็จะใช้การประสานงานผ่านเครือข่ายนี่ที่ฉันบอกก็คือเครือข่ายที่เราจะจัดตั้งขึ้นต่อไปซึ่งเราก็จะมีการจัดสัมมนาเพื่อที่จะดึงในส่วนของเครือข่ายในพื้นที่เนี่ยเอามาร่วมเป็นทีมทำงานให้กับเราแต่เราเน้นย้ำในเรื่องของเครือข่ายที่ว่าเนี่ยเนื่องจากการทำงานในลักษณะนี้ไม่ได้มีผลประโยชน์ตอบแทนอะไรเพียงแต่ว่าเป็นจิตอาสาที่จะช่วยงานสังคมแล้วก็เพื่อทำให้การดำเนินการในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเป็นประโยชน์สุขแก่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อย่างแท้จริงค่ะ
ความยุติธรรมความโปร่งใสและความมีส่วนร่วมเป็นคุณลักษณะสำคัญของธรรมาภิบาลการบริหารกิจการบ้านเมืองและสังคมที่ดีจึงเป็นแนวทางสำคัญหากไม่มีการสอดส่องดูแลหรือติดตามโครงการต่างๆอาจทำให้โครงการไม่เป็นไปตามแผนและขาดความโปร่งใสในการใช้จ่ายเงินงบประมาณได้นางสาวอรุณี กาญจนะสารักษ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดนนทบุรีจิตทิมารัตนสุนทรรายงาน